สวัสดีครับ ผมลุงแฟกตัวอ้วนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับผม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนำพระเครื่องอีกองค์นะครับ ก็คือเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมนะครับ องค์นี้ เป็นเหรียญทองแดง กะไหล่ทองนะครับ สวยงามมากเลยนะครับองค์นี้ เหรียญนักกล้ามก็ในประวัติที่ผมศึกษามานะครับ พอดีผมเกิดไม่ทันนะครับ ถึงถึงจะเป็นลุงอ้วนแต่ว่า เอ่อ เกิดไม่ทันปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เอ่อ องค์นี้นะครับ ในประวัติที่ศึกษามานะครับ วัตถุประสงค์การสร้างนะครับ เพื่อรวบรวมทุน ตั้งมูลนิธิไอ นิธิปราสาทขันธกุลนะครับ ถวายหลวงพ่อ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะวัดปราสาทเยอเหนือนะครับ สวยงามมากนะครับตรงนี้ เป็นกระไหลทอง มีปั๊มนะครับ เดี๋ยวผมจะพลิกข้างหลังให้ดูนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมีทั้งคลิปแล้วก็มีภาพนิ่งให้ดูด้วยนะครับ ลองศึกษาดูนะครับ องค์นี้แท้แน่นอนนะครับ แท้แน่นอน อันนี้ด้านข้างสำหรับคนที่ชอบสองข้างนะครับ ด้านข้าง สองขอบนะครับ ผมเองก็ไม่เป็นนะครับสองขอบไม่เป็นเหมือนกัน ต้องบอกอย่างนี้ แต่ที่มีพระ ได้พระมาก็แท้ๆทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าที่มาดีครับได้พระจากที่มาดี ได้มาจากคนที่เล่นเขาเล่นพระแท้ครับ ช่วงนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนๆที่ รับชมในคลิปแล้วก็มีคอมเมนต์ต่างๆนานามา แล้วก็ บางคนก็ อยากจะขอเช่าพระนะครับ ใจจริงลุงอ้วนก็อยากได้ตังค์นะครับแต่ว่า ด้วยความเสียดายพระนะครับเพราะว่าพระมีแค่องค์เดียว ลุงอ้วนเป็นนักสะสมนะครับก็ มักจะเอาพระมา โชว์นะครับชอบโชว์ อยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน คือเราเก็บพระมาแล้ว สิ่งที่เราทำได้คือก็ต้องเอามาแบ่งปัน ภาพแบ่งปันความรู้ทางภาพนะครับลุงอ้วนก็ไม่มีความสามารถในการอธิบายได้ ละเอียดนะครับเพราะว่าไม่ได้เก่งอะไร แต่ว่าสามารถ เอา พระมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็คือเพราะว่าเราเก็บพระมาจากคนที่เขาเล่นพระแท้นะครับ แล้วก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ชม ในหน้านะครับนี่ข้างหลังแล้ว ลงมาพี่ข้างหลังให้ดูเลย นี่นะครับมีรอยจานรอยจาน ครับนี่คือรอยจาน ส่วนประวัตินี่เพื่อนๆก็ไปหาใน Google ได้นะครับแล้วอ้วนจะไม่อธิบายละเอียดมาก แต่ว่าพยายามจะ เอาพระมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ลุงอ้วนอยากบอกว่า ลุงอ้วนมีซองนะครับมีซององค์นี้เลย เดี๋ยวให้ชมเดี๋ยวให้ชม นี่คือซองนะครับ นี่คือซองเหรียญเลยครับ นี่ซองเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อมุม อินทปัญโยครบรอบอายุแปดสิบเก้าปี วัดปราสาทเยอเหนือจังหวัดศรีสะเกษ ยี่สิบเอ็ดธันวาหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ซองเลยครับ เดิมๆนะครับแตกหมดแล้วลุงอ้วน เก็บไม่ดีนะครับแตกหมดแล้วด้วยความอายุของธรรมชาติของพลาสติกนะครับ แตกหมดแล้ว นี่มีเสียบ อย่างนี้นะครับ สวยนะครับผม นี่นะครับเมื่อกี้เราได้ชมซองไปแล้วนะครับเป็นซองเหรียญหลวงพ่อมุม เมื่อวันก่อนลุงอ้วนแนะนำ พระกิ่งชัยวัฒน์หลวงพ่อมุมมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ วันนี้ ก็เลย แคะพระ เปิดกล่องเลยครับผมเอามาให้เอาเหรียญให้ชมอีกเหรียญหนึ่งนะครับของหลวงพ่อมุม สวยงามนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยวเราจะให้ดูหูเหรียญ นี่ จะพยายามขยายนะครับ ดูหูเหรียญกันบางคนก็ชอบดูหูเหรียญนะครับ ดูขอไป ขยายมากภาพจะไม่ค่อยชัดนะครับ ภาพจะดูแตกๆหน่อย หลวงอ้วนก็ไม่ได้ฝีมืออะไรมากมายนะครับ แต่อย่างที่บอกครับเป็นนักสะสมพระ เพื่อนๆท่านใด คอมเมนต์มาได้นะครับให้ความรู้กันได้ ลุงนี้องค์นี้ลุงอ้วนเคยห้อยนะครับแต่ว่า เอ่อห้อยกรอบแล้วเหงื่อเข้าครับก็เลยอย่างที่เห็น มี เอ่อ เขียวๆนี่ครับขึ้น ก็คือคราบเหงื่อลุงอ้วนไปโดนนะครับเสีย เสียหมดเลย เสียดายเหมือนกันก็เลยไม่กล้าห้อยละ มันต้องเลี่ยมพลาสติกปิดก่อนเดี๋ยวเหงื่อเข้า เสียดายเสียดาย ด้านข้างนะครับลุงอ้วนก็ไม่กล้าล้างมาก พวกเหงื่อโดนเหงื่อนี่นะครับ พระหมดความสวยงาม เป็นตำหนินิดนึง ก็เสียดายนะครับ เสียดายเลย อันนี้ลุงอ้วนเอาพยายามจะ ถ่ายให้ใกล้ๆนะครับถ่ายใกล้กับมือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ อย่าว่ากันนะครับผม เพราะว่าเอาพระมาให้ดู สวยนะครับโอ้โหเห็น หน้าท่านสวยเลยครับ นี่มีเส้นตรงงองูนะครับ อันนี้มีปั๊มโค้ดนะครับ ปั๊มโค้ด สวยงามจริงๆ เดี๋ยวพลิกข้างหลังให้ดู นี่ลุงอ้วนพยายามจะเอียงนะครับลุงอ้วนพยายามเอียง ให้เห็นรอยจานบางๆ เส้นบางๆนะครับแผ่วเบาเลย นี่หายากสุดๆนะครับเนี่ยกระไหลทองด้วยและสภาพแบบนี้ ถ้าคนมาถามเช่าลุงอ้วนขายไหม ก็ยังไม่ขายนะครับเสียดาย เพราะว่ามีแค่องค์เดียว ดูคำว่าเหนือครับดูคำว่าเหนือ นี่ลุงอ้วนแต่ตะแคงนี่เห็นง่ายกว่า เขาเรียกว่าอะไรสระ สระเอือ ดูนะครับเส้นสองขีด โอ้โห ดูครับโอ้โหชิดเลยครับเนี่ย แตะชิดผนังเลย ชิดผนังขอบเลยครับผม นี่ หูเหรียญครับดูขอบหูเหรียญ ที่พักลุงอ้วนใกล้กับถนนใหญ่นะครับ จะมีเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงรถยนต์ก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับนี่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างเลยครับ ขอบคุณที่รับชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ติดตามกันด้วยเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็คอยชมพระลุงลุงอ้วนเรื่อยๆนะ ลุงอ้วนก็ พยายามจะลงทุกวันพยายามทำคลิปทุกวัน พระลุงอ้วนก็มีไม่มากครับ นิดๆหน่อยๆ โอเคนะครับวันนี้ ก็ฝาก เพื่อนๆติชมได้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับผม สวัสดีครับ